สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะสอนเกี่ยวกับการหาผลบวกของพหุนามนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ 3x กำลัง2ลบ 2x บวก1กับ x กำลัง2บวก3หาผลบวกนะคะ 3x กำลัง2ลบ 2x บวก1บวกกับ x กำลัง2บวก3เด็กๆเอา ที่มีดีกรีเท่ากันมาอยู่ใกล้กันนะคะ 3x กำลัง2ค่ะ บวก x กำลัง2ค่ะ และหลังจากนั้นเป็นดีกรี1ค่ะ ลบ 2x แล้วก็เป็นตัวเลขค่ะ บวก1บวก3นะคะ 3x กำลัง2บวก x กำลัง2ไม่เขียนนี่คือเลข1นะคะ3บวก1เป็น 4x กำลัง2ค่ะ ส่วนลบ 2x เขียนได้เลย เพราะว่าไม่มีตัวไหนที่ต้องดำเนินการแล้วมีอยู่แค่พจน์เดียว1บวก3ได้4ข้อที่1เรียบร้อยค่ะ ไปต่อข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ค่ะ จงหาผลบวก 3x กำลัง2ลบ x ลบ9กับลบ x กำลัง2ลบ x นะคะ เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ x ลบ9บวกกับ ลบ x กำลัง2ลบ x โอเค แล้วบรรทัดถัดมานะคะ เขียนเหมือนเดิมค่ะ ลบ x กำลัง2เอาดีกรีที่เหมือนกันก็คือดีกรี2มาอยู่ใกล้กันนะคะ แต่ว่าคูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บค่ะ ลบคูณบวกคูณลบ เครื่องหมายต่างกันคูณกันติดลบนะคะก็จะได้ลบ x กำลัง2ถัดจากนั้นก็เป็นลบ x บวกคูณลบ x เครื่องหมายต่างกันคูณกันติดลบลบ x ค่ะ แล้วก็ลบ9นะคะ 3x กำลัง2ลบ x กำลัง2ตัวนี้เลข3ตัวนี้เลข1 3ลบ1เหลือ 2x กำลัง2ค่ะ ลบ x ลบ x ก็คือลบ1กับลบ1ลบ1กับลบ1ได้ลบ 2x นะคะ แล้วก็ลบ9ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ข้อที่2เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นะคะ จงหาผลลบ 5x กำลัง2ลบ 7x บวก3กับ 6x ลบ5เด็กๆก็เขียนเลยค่ะ 5x กำลัง2ลบ 7x บวก3ลบกับ 6x ลบ5นะคะ เท่ากับ 5x กำลัง2หลังจากนั้นต้องคูณแจกแจงลบเข้าไปค่ะ ดีกรี1นะคะ เอาลบ 7x มาก่อนค่ะ โอเค ลบคูณ 6x ได้ลบ 6x ค่ะ และหลังจากนั้นก็ดำเนินการที่เป็นตัวเลขก็คือเลข 3 ลบคูณลบเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวกบวก 5 นะคะ 5x กำลัง2เขียนได้เลยนะคะ ลบ 7x ลบ 6x เป็นหนี้7บาท เป็นหนี้อีก6บาท ก็ต้องเป็นหนี้13บาทนะคะ แล้วก็3บวก5เป็น8เรียบร้อยค่ะ ข้อที่3เรียบร้อยไปข้อที่4ค่ะ ข้อที่4นะคะ จงหาผลลบ3บวก 5x บวก x กำลัง2ด้วย 8x กำลัง2ลบ 9x นะคะ หาผลลบ 8x กำลัง2ลบ 9x นะคะ แล้วก็ลบด้วย เอาก้อนนี้มาเขียนนะคะ3บวก 5x บวก x กำลัง2แบบนี้นะคะ 8x กำลัง2ลบคูณบวก เครื่องหมายต่างกันติดลบค่ะ ลบ x กำลัง2ค่ะ แล้วก็ลบ 9x ลบคูณบวกได้ลบลบ 5x ลบคูณ3ได้ลบ3ค่ะ 8x กำลัง2ลบ 7x ตรงนี้คือเลข1นะคะ8ลบ1เหลือ7ค่ะ 7x กำลัง2เป็นหนี้9บาท เป็นหนี้อีก5บาท ก็ต้องเป็นหนี้14บาทนะคะ แล้วก็ลบ3หาผลลบเรียบร้อยแล้วค่ะ4ข้อนักเรียนจดใส่สมุดถ่ายรูปส่งในกลุ่มนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพเป็นคนดีและเป็นคนเก่ง สวัสดีค่ะ